สู่เกมโกโกวาภาคสองนะครับ เราก็มาเล่นกันนะครับ มาดูกันว่าเราจะสนุกสนานแค่ไหนนะไป พร้อมไหมทุกคน พร้อมแล้วกดหนึ่ง โอเคครับข้ามพิภพมาแล้วครับแล้วก็อ่ะเป็นผู้เล่นดีผู้เล่นดีรออะไรล่ะเราจะมาโชว์ท่านผู้ชมได้ดูว่าใครเป็นพระเอกครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราเป็นโซโลหลงทางที่อ่ำเข้ามาในนี้นะครับ ดูครับโซโลซึ่งมันน่าเก๋มาก เดี๋ยวนะตัวผมหายไปไหนอ่ะ มันเปิดแล้วเปิดแล้ว สแกนตัวตนนะครับเพื่อผ่านโอเค ถ่ายละนี่ดูเร็วเร็วเร็วเขาเรียกว่าเร็ว เร็วเฟรเดชั่นนะครับท่านผู้ชม วิ่งนี่ครับโซโลผู้หลงทางนำแล้วครับใครนะครับปุ๊บตึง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 มาแล้ว อ่า เกมแรกนะครับโกโกวาที่มิซึนิดานะครับมาดูกันว่ามันจะสนุกแค่ไหนนะครับโกโกวาที่มิซึนิดา เคยฟังเพลงไหมใครเคยฟังเพลงโกโกวาที่มิซึนิดาบ้างครับ เดี๋ยวผมจะร้องให้ฟัง โกโกวาที่มิซึนิดา โอเค อันนี้คือโกโกวาภาคสองภาคแรกผมลงคลิปไปแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะบอกให้ทุกคนนิ่งไว้นะครับ เตรียมตัวนะครับ นิ่งไว้ นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ผมบอกให้นิ่งไว้จะขยับทำอะไรแล้ว โอ้ นิ่งไว้เกมบ้านี่ผมเคยเล่นมาแล้วนิ่งไว้ โอเค ไป โอเค นิ่งไว้ โอเคครับทุกคนนิ่งไว้ โอเคนิ่งไว้นิ่งไว้ นิ่งไว้ทุกคนนิ่งไว้ นิ่งไว้ นิ่งไว้ทุกคนนิ่งเข้าไว้นายจะขยับขาทำอะไรแล้ว ทุกคนนิ่งไว้ อ๋อมันขยับดีกว่านิ่งไว้ นิ่งไว้ โอเคไปได้ นิ่งไว้ นิ่งไว้ ไป นิ่งไว้ นิ่งไว้ ทุกคนไป โอเคนิ่งไว้ นิ่งไว้ ไป นิ่งไว้ นิ่งไว้ ไป โอเค มาเร็วเข้า เหลือคนสุดท้ายแล้วนิ่งไว้นะ นิ่งไว้ โอเค มา ไป นิ่งไว้ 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 มา โอเค รอดกันทุกคนนะ ทุกคนปลอดภัยใช่ไหมเฮ้อ อ่ามา มาดูละเฮ้ย ไหนเราอยู่ไหน นี่ไงเรา เราจะมาหยุดเกมนี้ด้วยตนเอง เฮ้ย โอเค นี่คือเงินรางวัล คนตายไปกี่คนฟะ คนตายไปสี่สิบสี่คนเหรอเนี่ย โอเค เงยหน้าขึ้นแป๊บปุ๊บอืม โอเค ทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสมัครใหม่แล้วก็มาเล่นแบบนี้นะครับ เพราะว่าการสมัครใหม่นะครับ คนจะได้ยินกันทุกคนนะครับ โอเคไป เกมต่อไปน่าจะเป็นเกม โอ้โห เกมสายลุง โอ้โห โอเค โซโลผู้หลงทางนะครับ มา มาที่วิ่งแข่งเหรอ เป็นนักวิ่งเหรอ เอ้า อะไรอ่ะ ชิบหายละ แม่งตีกันตอนกลางคืน เอาก็ไปดิครับ รออะไร เอาปิดด้วย โอ้โห เกือบไปทัน สวยละ สวยละ มันตีกันเว้ย มีเวลากี่วิวะน่ะ มันไม่มีเวลาบอก โอ้ตายแล้ว โอเค เราอ่ะนะครับ เราต้องไปเปิดอื่นก่อนนะครับ เราก็แบบเหมือนแบบตัวร้ายนะครับ บอกว่าต้องไปเปิดอื่นก่อนนะ อะไรประมาณนั้น แต่ผมไม่เปิดครับ เขาเรียกว่าอยากให้ทุกคนรอดไง โอเค สวยละ สวยละ หลบก่อน หลบใต้เตียง เราต้องหลบ หาหลบมุมก็ดีครับ โอเค โซโลจูโร่ ไม่หลบดีกว่า ออกไปดูเฉิดฉายดีกว่า มา ตะบอง ไหนตะบองวะ ไหนตะบองเราไปที่ไปที่แสงไฟดิ อ่า นี่แสงไฟ เอ้ย อ่า มันจะมองเห็นชัดดูดิ ถ้าเรามองงี้ เออ เห็นทุกคน เอาดิ เห็นทุกคนอ่ะ ผมบอกเลย นี่ เอา จะตายแล้วครับ คนนั้นจะตายแล้วครับ ไม่ตาย ดวงดีจริงๆเว้ย โอเค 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 ไฟมาแล้วครับ มีคนตายไหมเอ่ย มีคนตายไหมเอ่ย ไฟเมื่อไหร่จะมาฟะ อ่า มีคนตายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคน แม่งเอ้ย ตายหกคนนะครับ โอเค ไปนะครับ เกมต่อไปคือเกมอะไร เกมสายลุงครับ โอ้เงินไหลมาแล้วเงินไหลมาแล้วหกสิบเก้าบาทนะครับอ่าหรือว่าหกสิบเก้าดอลลาร์ตอนนี้ผมมีหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดดอลลาร์นะครับ โอเคมา มาดิ อี พี สองนี่ครับเหมือนจริงมา เฮ้ยมีคนขอผมเป็นเพื่อนนะครับเอ่อใครว่า เอฟ ซี ผมเหรอ ถ้า ถ้าอยากได้ผมเป็นเพื่อนให้พิมพ์ในช่องนี้คำว่า เอฟ ซี เก้า เอ็กซ์ แปด นะครับผมจะรับคุณเป็นเพื่อนนะครับก็มาสามารถทำคลิปกับผมได้นะครับเปิดไมค์ด้วยนะครับ เปิดไมค์ทำคลิปกับผมนะครับโอเคนะท่านผู้ชมตามนี้คือจบนะ ติดตามด้วยนะ ถึงจะเล่นกับผมได้ไป มาดิ มาดิ ปึ๊บเอาไงครับเอาไงครับโซโลจูโร่ครับจังหวะนี้วิ่งครับเหมือนนารูโตะแล้วครับจังหวะนี้โอ้ยน้ำเซงว่ะเฮ้ย โอเคเกมที่สองมา อ่าเกมที่สองนะครับเป็นเกมเอ่อ โยนอ่างจีก็เกี่ยวกับอะไรสักอย่างนะครับไป มามาดูกันว่าเกมที่สองนี้จะเป็นยังไงนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเอ่อเล่นยังไงไป โอ้น่าตื่นเต้นนะครับท่านผู้ชมดูดิ โอเคนะครับโอเคยังไงต่อครับ เหมือนเขาใช้เลือกทีมตรงนี้นะครับเท่าที่ผมไปดูมานะครับเจ้าของเกมนั่นไงว่าละ ขอคนตึงๆดินี่ไงมาละอ่าคนนี้แหละน่าจะตึงจัดอ่าสวย เรียบร้อย ทีมตึงไหมเนี่ยโอเคนะครับมามาดูกันว่าทีมเราจะตึงแค่ไหนนะครับตึงและดึงขนร่วงหรือไม่ถ้าตึงและดึงไม่ขนไม่ร่วงนะครับผมจะท้อใจมากๆบ้าง เกมนี้คืออะไรวะกากบาทเหรอไม่รู้อะ ไปดูเกมนี้ เกมนี้คืออะไรวะเนี่ย เกมงงงงงโอ้โหแต่ละเกม แต่เนี่ย เกมอังจีเฮ้ยนี่ไงเกมอังจีอ่ะโอ้โหเนี่ยผมอยากเล่นมานานละ อ่า มาโอ้ย โอ้ โหได้เล่นเกมอังจีของจริงขอเล่นได้ของจริงเลยว่ะเฮ้ย มา โอเคการโยนอังจีนะครับเราต้องโยนแม่นๆปุ๊บ เอาดิเอาดิปั๊บปั๊บปุ๊บ นี่เอาดิครั้งเดียวผ่านครับเป็นไง เป็นไงเป็นไง ครั้งเดียวพอครับไม่ต้องสองครั้งครับมาด่านสองล่ะจะเป็นเกมอะไร ขอดูดิเฮ้ยเกมอะไรวะ อ๋อเกมจับคู่รูปภาพหรือเปล่าวะเนี่ย เอ้ยจับได้ปะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยผิดผิดแล้วผิดแล้วน้องผิดแล้วเฮ้ย อันไหนเฮ้ย เฮ้ย สวยผ่านเร็วเหมือนกันนั่นเนี่ยโอเค อุ้ยสบายครับ โอเคครับไม่มีใครมาลุ้นกับเราเลยดูดิ เขาไปลุ้นทางนู้นหมดแล้วอ่ะ โอเคมา มาดูกันนะครับก็อ่าเกมนี้คืออ๋อกดตามสี ปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ อ่าเพิ่งกดแม่งเล่นตั้งนานเพิ่งกด โอเคอ๋อนะครับเขา พยายามปรับตัวนะครับ อ่า อ่าผ่านไหมเนี่ยเวลามันจะหมดแล้วเนี่ยเพื่อน โอ้ย ช่วงหน้าหนาวนะครับ โอเคก็ ไป ไปอ่าเอาโอ้โหยากแล้วเนี่ย เอาดิโอเคจำได้ไหมปึ๊บ โอเคปึ๊บอ่า ปึ๊บโอ้ย เวอร์เจ้าหญิงราพันเซล โอเคเจ้าหญิงราพันเซลนะครับ จะผ่านหรือจะแพ้เอาแพ้ครับ ตายแน่เลยเตานี้ อ่าอ่าอ่า เวลามันจะหมดแล้วเพื่อนเจ้าหญิงราพันเซล ราพันเซล บน ล่างบน สวยเกมสุดท้ายเวลามันจะหมดแล้ว go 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 I run go บนกลางบนล่างขวาล่างอ่าฮะผ่านครับ โอเคผู้คุมเดินมาดูละเออไม่ต้องมาดูครับผ่านแล้วไปไกลๆเลยครับอย่ามายิงนะ สวย โอเคผ่านแล้วครับท่านผู้ชม มาดูคนเล่นกันนะครับอ่านี่คือผู้เล่นทั้งหลายนะครับที่จะตายหรือจะรอดครับงั้นลัดไปตอนเกมม้าหมุนเลยนะครับผมถูกย้ายที่ล็อบบี้นะไม่ช้านะครับมา let's go let's go โอเคเราก็ถูกย้ายมาเอ่อที่ล็อบบี้ไหนดูเราดินี่โห มันจะมีโปรอยู่หนึ่งคนนะครับ โอเคซึ่งคนคนไหนไม่รู้อ่ะมันบินอ่ะมันบินแบบชิวปุ๊บจบเกมอะไรเงี้ยเลยโอ้โหโคตรโกงอ่ะ แต่ผมจะชนะโปรให้ดูมาดูกันว่าเราจะชนะโปรได้หรือไม่นะครับ วิ่งเร็ววิ่งเร็ว ต่อไปก็เป็นเกมม้าหมุนนะครับ โอเคโอเค ไปนำครับโอ้ดูดินั่นไงโปรอ่ะมันนำไปแล้วโอ้บอกเลยโคตรเร็ว เดี๋ยวเจอแซงครับ แค่นี้ไม่ได้เร็วหรอกครับผมโซโลจูโร่ครับ เอาดิ ตามทันละตามทันละ เดี๋ยวแซงให้ดูแซงให้ดูแค่นี้เอง ฮึดเอาดิ ฮึดเอาดิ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 เป็นไงนี่ นี่แหละโปรเป็นไงเป็นไง แค่นี้ ชิวๆโอ้ยมาหมุนมาแล้วครับมาดูกันว่ามันจะตื่นเต้นและเต้นตื่นขนาดไหน ได้อยู่กับโปรด้วยโหได้อยู่แต่คนเทพๆเลยว่ะ มาดิ ผมยังไม่ยอมตายเพราะผมเป็นพระเอก ผมเป็นผู้เล่นสี่ ห้าหกโอเคไป no oh no คามเอ่อคลาย แล้วก็อะไรสักอย่าง เฮ้ย โอ้โหดูดิ เชี่ยโปรของแท้ ไม่ไม่กลัวครับไม่เคยกลัวครับไอ้โปรครับเบอร์อะไรวะศูนย์สามเหรอ แล้วศูนย์หนึ่งอยู่ไหนวะ มาดิโอเคมาหมุนแล้วครับกำลังหมุนอย่างดุเดือด กี่คนวะเปิดเสียงมีสามรอบ มีเอ้าสองโหสวยละ ชิบหายแล้วไงอ่ะอยู่กับหัวโล้นก็ได้มะไม่ปิดประตูเออ ยังดีว่ามีเพื่อนพอดีหัวโล้นนายเป็นหัวโล้นที่เจ๋งมาก แบบหน้าตานายมันเจ๋งมากเลยอ่ะเพื่อน อย่าเปิดนะ อย่าเปิด ขอร้อง โอเค โหตายห้าคนเหรอโหตายห้าคนอ่ะดูดิ นี่ มาแล้วครับหมุนแล้วครับโอเค โอ้โหโคตรยากอ่ะ โอเคนะครับเกมที่สองแล้วนะครับโอเคโอ้นั่นไงศพคนเอ้าชิบหายแล้วไง เอ้าอยู่ใครวะ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนสามคนเลยเหรอ เอาชิบหายแล้วเพื่อนอยู่อยู่ด้วยคนดิ เฮ้ยอยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนอยู่ด้วยอยู่ด้วยด้วยเออมาดิสองคนเอออย่างติดดิ เออสวยสวย yes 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 ซีกีสวัสดีตอม yes yes โอเคผ่าน แล้วครับผู้คุมบอกว่าเราก็กระโดดไปกับเพื่อนนะครับเราต้องอินไปตามเพื่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่อินนะครับเพื่อนจะเสียใจนะครับ มาแล้วครับรอบสุดท้ายมาดูกันว่าเราจะชนะหรือจะตาย เพราะเราเป็นพระเอกนะครับไม่มีวันตาย yes sir โย เออ สองชิบหายแล้วไง ต้อง ชิบหายละชิบหายละ เอามาอยู่ด้วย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 เออยังเว้ย พระเอกไม่มีวันตายทุกคน อยู่ในห้องไว้อย่าขยับไปไหนเป็นไงครับเป็นไงพระเอกยังไม่มีวันตายครับผม ว่าล็อกแล้วครับเปิดประตูไม่ได้แล้วนะ โอเคนะครับโอเคโอเคยังดีที่รอด เมื่อกี้เฉียดตายไปนะครับโอเค โอเคโอเค มาดิ โอเค ผมก็รับชมไปด้วยกันนะ โอเคมาแล้วครับ อ่าในโปร นี่ไงโปร ตายแล้วครับโปร โปรตายแล้วครับ เป็นไงเป็นไงคือพระเอกชนะขาดลอยครับ ไปนะครับเกมต่อไปคือเกม เกมฟังผมไว้นะ เอาล่มมาให้ผมนะ สักพักไม่เอามาให้จริงก็สวย ไป ไปครับไปนำเลยครับ โอเค ปึ๊บอ่าถ้าเราเข้าไม่ทันนะครับเราก็ตายเหมือนกัน ปึ๊บ อ่าเราครับเป็นนักวิ่งมาราธอนไง ชนะโอเคโอ้ โอ้โห ที่ดึง ชิปหายแล้วไงกี่คนวะ อ่ามีอ่าฝั่งไหนเยอะกว่าฝั่งนี้ดิรออะไรล่ะ อ่าสวยฝั่งนี้เยอะกว่าดึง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 โอ้ยแพ้แน่เลย ดึงดึงโอ้ยโอ้ยสูสีสูสีสูสีคุกกี้สูสีโอเคดึงดึงเราต้องปล่อยเก้าสามเก้าแล้วพวกนั้นล้มแล้วเราก็ดึงเข้าใจไหมตามตามนี้โอเคนะหนึ่ง สองครับปล่อย โอ้โหดูดิวันนี้หน้าจอผมสั่นนะครับจะหักครึ่งหรือไม่โอ้โหจะแพ้แน่เลยวะ โอ้ทำไมฝั่งนู้นมันเยอะจังวะ โอ้ยจะแพ้ไม่ได้จะแพ้ไม่ได้โอ้ย โอ้โหสี่กี่คนวะห้าคนฝั่งนู้นอีกหกคน โอ้ชิบหายละ อ้าว พระเอกต้องไม่แพ้ครับโอเคเหลือกี่คนวะห้าแม่งเอ้ย ด่านต่อไปคือโอ้โหแม่งมันสุ่มด่านมาด้วย โอ้โหเสียวว่ะ แม่งเมื่อกี้ผมกดรัวจัดโทรศัพท์ผมเอียงซ้ายเอียงขวาครับท่านผู้ชม ดีนะไม่ตาย คนตาย สี่แปดสิบสองสิบสองคน โอเคเราก็กลับมาสู่ล็อบบี้แล้วนะครับเราจะเป็นคนผู้ชนะหรือไม่เราเป็นพระเอกนะเนี่ย ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะ แน่นอน ตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วโคตรเยอะครับ อ่าตอนนี้นะครับเหลือห้าคน เอ้าซวยแล้วมันเป็นเวลาตอนกลางคืน ได้เราต้อง อ๋อปิดแล้วด้วย ซวยละ โอเคหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ย เรามีกันอยู่แค่ห้าคนนะครับ โอเค เรามีอะไรอยู่ในมือวะ อ๋อแล้วต่อยเหรอต่อยนะครับเป็นหมัดไฟของไซตามะ สวยแล้วครับ สวยอย่างหนักสวยอย่างหนักครับ สวยอย่างหนักครับโอเคมันจะสู้เอามันสู้กันแล้ว เอาไปดิสู้กันเลย สู้กันไม่ตายหยอกเราเป็นพระเอกครับห้ามสู้กันทุกคนนะครับหยอกเล่นหยอกเล่นให้ไม่สู้กันไปนะครับ โอเค ลงแล้วครับสงครามมารินฟอร์ด โอเค รอดตายปาฏิหาริย์นะครับ โอเค พระเอกต้องเป็นผู้นำครับ ทุกคนนิ่งไว้ นิ่งไว้ไม่ต้องเดิน นิ่งไว้ไม่ต้องเดิน หยอกหยอก ไปครับไป ประตูจงเปิดขึ้นมา แม่งไม่เปิดวะเนี่ย ชิป หายแล้วท่านผู้ชม แม่งเอ้ย โอเค มีเวลากี่วิวะเนี่ย มีเวลาไหม โอ้ มีเวลาด้วย มีแว่น มีแว่นตายสิบชิ้น เอาสวยแล้วไง เริ่ม เอาชิบหายแล้ว แล้วมีกันสี่คน แล้วก็โดดเอ้าตายนั่นไงว่าแล้ว ยอมเสียสละ มันไม่ชนะหรอกครับ มันมีอยู่สี่คนนะ โอ้ อุตส่าห์จะเป็นพระเอก